Bonjour tout le monde. สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ Bienvenue au vidéoclip qui présente comment expliquer la localisation d'un lieu นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับนะเข้าสู่วิดีโอคลิปที่วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ comment expliquer la localisation d'un lieu นะครับก็วิธีการ expliquer ก็คืออธิบายนะครับ verbe expliquer นะครับอธิบาย la localisation นะครับ localisation คือการบอกตำแหน่ง นั่นเองนะครับคืออธิบายการบอกตำแหน่งของสถานที่นะครับนะก็นะวันนี้นะเราจะได้มาเรียนรู้นะครับนะคำศัพท์นะแล้วก็ประโยคนะครับที่นะมีประโยชน์ในการบอกสถานที่ทั้งหลายนะครับว่าอะไรตั้งอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับ มาดูกันก่อนอื่นที่เราจะไปนะบอกเกี่ยวกับก่อนที่เราจะไป expliquer la localisation ได้เนี่ยเราต้องมารู้จักกับ le vocabulaire sur les endroits dans la ville นะเราต้องมารู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับ les endroits dans la ville ก็คือสถานที่ต่างๆในเมืองนะครับซึ่งความจริงสถานที่ในเมืองนะมีมากมายนะวันนี้ครูก็ยกตัวอย่างมานะครับส่วนหนึ่งนะครับคำแรก une maison une maison นะก็คือบ้านหลังหนึ่งนะครับนะอันนี้แปลว่าบ้านคำต่อมา une école une école ก็แปลว่าโรงเรียนใช่ไหมครับนะฮะอันนี้เราพอจะรู้จักกันบ้างแล้วล่ะ un appartement un appartement นะครับ un appartement ก็คืออพาร์ตเมนต์ใช่ไหมครับ คำต่อมา un hôtel un hôtel ก็คือโรงแรมนะครับ un hôtel ต่อมา une bibliothèque une bibliothèque นะครับ une bibliothèque ก็คือห้องสมุดนะครับห้องสมุดนะฮะ ต่อมา une libraire une libraire นะครับนะ libraire ก็คือร้านขายหนังสืออย่าสับสนกับห้องสมุดนะครับนะฮะอันนี้คือเป็นร้านขายหนังสือนะครับต่อมา une église une église นะครับ une église ก็คือโบสถ์นะครับนะ ต่อมานะ un temple un temple นะครับก็คือวัดนะครับนะต่อมา un magasin un magasin นะครับ un magasin ก็คือห้างสรรพสินค้านะครับนะ ต่อมา un café un café นะครับสำหรับ un café แปลว่ากาแฟหรือถ้าเป็นสถานที่จะแปลว่าร้านกาแฟก็ได้นะครับ ต่อมา une piscine une piscine ก็คือสระว่ายน้ำนะครับ piscine สระว่ายน้ำต่อมา un hôpital un hôpital ก็คือโรงพยาบาลนะครับ un hôpital นะต่อมา un parc un parc นะก็คือสวนสาธารณะนะครับ ต่อมา un gym un gym นะครับ un gym ก็คือฟิตเนสนะครับนะสถานที่ออกกำลังกายนะครับนะที่นะเดี๋ยวนี้นะผู้คนเราชอบเข้าฟิตเนสกันนะ un gym นะครับต่อมา un marché un marché นะครับ un marché ก็คือตลาดนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นนะโดยทั่วๆไปนะความจริงอาจจะมีเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวเราก็นะค่อยศึกษากันต่อไป คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับนะตัวอย่างนะประโยคในการบอกสถานที่ว่าอะไรตั้งอยู่ตรงไหนนะครับเราก็จะมารู้จักกับ les phrases utiles คราวนี้ในการบอกสถานที่เนี่ยแน่นอนเราก็ต้องมีสถานที่ใช่ไหมครับนะว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับนะฮะเราจะเริ่มด้วยสถานที่นะเช่น mon appartement mon appartement นะครับอพาร์ตเมนต์ของฉันตั้งอยู่ตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหมครับ หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นสถานที่อื่นๆนะครับ mon école ma maison แบบนี้นะครับนะหรือle marché สะพานดำนะตลาดสะพานดำ le magasin Big C แบบนี้นะครับนะเราก็เปลี่ยนสถานที่ต่างๆ ได้คราวนี้ในหนึ่งประโยคมันจะต้องมีคำกริยาคราวนี้คำกริยาที่จะใช้ในการบอกสถานที่ตำแหน่งก็อาจจะมีเช่นอันแรกก็คือ verbe se trouver นะ mon appartement se trouve นะครับ verbe se trouver ก็แปลว่าพบได้ที่นี่ตรงไหนนะฮะต่อมา verbe se situer นะครับ se situer เราก็จะอ่านว่า mon appartement se situe mon appartement se situe นะครับก็คือตั้งอยู่นะตรงไหนนะครับนะ se situe นะต่อมา est situé est situé นะครับก็คือนะ mon appartement est situé ที่ไหนนะตั้งอยู่เหมือนกันนะแปลว่าตั้งอยู่นะครับต่อมาใช้ง่ายๆ verbe être เลย mon appartement est นะครับ mon appartement est นะครับนะก็เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 4 verbe นี้นะครับที่เราจะใช้ในการอธิบายนะครับว่าสถานที่นี้ตั้งอยู่หรืออยู่ตรงไหนนะครับทีนี้นะในการที่จะบอกนะสถานที่ตั้งแน่นอนในภาษาอังกฤษเขามี preposition ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสก็เช่นเดียวกันก็มีพวก les prépositions นะครับ les prépositions นะครับที่จะมาใช้บอกสถานที่อ่ะอย่างเช่นนะครับนะ อันแรกถ้าเราจะบอกว่าอยู่ใจกลางเมืองนะครับ เราก็จะบอกว่า au centre-ville au centre-ville นะครับ เช่น mon appartement se trouve au centre-ville นะครับ mon appartement se trouve au centre-ville ก็คืออพาร์ตเมนต์ของฉันเนี่ยตั้งอยู่หรือพบได้ที่ใจกลางเมืองนะครับ หรือเรามีคำ préposition au bord de นะครับ au bord de แปลว่าที่ริมที่ขอบของอะไรนะครับ ก็นะฮะถ้าตามอย่างเช่นอันแรกเนี่ย mon appartement se situe au bord de la mer mon appartement se situe au bord de la mer ก็คืออพาร์ตเมนต์ของฉันตั้งอยู่ที่ริมทะเลนะครับ au bord de la mer นะครับ หรือนะ mon appartement est situé au bord de la rivière นะ au bord de la rivière ก็คืออยู่ที่ริมแม่น้ำนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคำนามเพศชายถ้าเกิดเราสถานที่เราจะใช้คำนามเพศชายนะครับนะตรง au bord de de เนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็น du นะครับ ก็คือมันเกิดจากการเอา de กับ le คำนำหน้านามเพศชายของคำนามที่เราจะใช้เนี่ยนะมารวมกันกลายเป็น du อย่างเช่นนะคำนี้ au bord du lac au bord du lac นะครับ อยู่ที่ริมทะเลสาบนะครับ le lac แปลว่าทะเลสาบนะครับ ก็ le จะหายไปนะครับ ก็ไปรวมอยู่กับนะเป็น du ไปแล้วนะครับ au bord du lac นะครับ ต่อมานะเราใช้ au cœur de ก็ได้นะ au cœur de ก็แปลว่าที่ใจกลางของอะไรนะครับ อย่างเช่น mon appartement est au cœur du quartier des affaires mon appartement est au cœur du quartier des affaires นะครับอพาร์ตเมนต์ของฉันเนี่ยตั้งอยู่นะ au cœur de นะก็คือ au cœur du เนี่ยอยู่ที่ใจกลางของ quartier นะความจริงอันนี้มันมี le quartier อยู่ข้างหน้านะครับเพียงแต่ว่า le หายไปแล้วกลายไปเป็น du นะครับอยู่ที่ใจกลาง quartier quartier แปลว่าย่านนะครับย่านนะฮะ quartier des affaires ก็แปลว่าย่านธุรกิจนะครับนะก็คืออยู่ใจกลางย่านธุรกิจเลยนะหรือ au cœur de la ville moderne au cœur de la ville moderne นะก็คืออยู่ใจกลางเมืองใหม่ เมืองสมัยใหม่เลยนะครับนะอันนี้ au cœur de นะครับ ต่อมานะกลุ่มต่อมา près de นะครับ près de ก็แปลว่าใกล้กับนะครับ près de แปลว่าใกล้กับ เช่น mon appartement se trouve près du centre commercial Mon appartement se trouve près du centre commercial นะก็คือ my apartment ของฉันเนี่ยอยู่นะพบได้ใกล้กับนะ près du ใกล้กับ centre commercial ก็คือศูนย์การค้านะครับ centre commercial นะแปลว่าศูนย์การค้า หรือ près des sites touristiques près des sites touristiques นะครับก็คืออยู่ใกล้กับ site touristique ก็แปลว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ des นะ des ตัวนี้มาจาก de เจอกับ les นั่นเองนะอาจจะแบบแหล่งตรงนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะเราก็เลยใช้ des นะ près des sites touristiques หรือ près de la plage près de la plage นะก็คืออยู่ใกล้กับ la plage ก็คือชายหาดนะครับต่อมา <coughs> เราจะใช้คำ préposition en face de en face de นะแปลว่าตรงข้าม ตรงหน้านะครับอย่างเช่น Mon appartement se situe en face du marché nocturne. Mon appartement se situe en face du marché nocturne นะครับ <coughs> ก็คืออพาร์ตเมนต์ของฉันเนี่ยตั้งอยู่ en face du marché nocturne ก็คืออยู่ตรงข้ามกับ marché nocturne marché แปลว่าตลาดใช่ไหมครับ marché nocturne เนี่ยก็แปลว่าตลาดกลางคืนนะ night bazaar อะไรพวกนี้ หรือถนนคนเดินก็ได้นะเพราะว่าเขาเดินกันตอนกลางคืนใช่ไหมครับถนนคนเดินนะถ้าจัดกลางคืนก็เป็น marché nocturne นะครับหรือ en face de l'hôpital ปากน้ำโพ en face de l'hôpital ปากน้ำโพแบบนี้นะครับก็คืออยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลปากน้ำโพนะครับ ต่อมานะเราใช้คำบุพบท devant devant นะที่แปลว่าหน้าข้างหน้าก็ได้ เช่น Mon appartement est situé devant la poste นะ Mon appartement est situé devant la poste นะครับนะอพาร์ตเมนต์ของฉันเนี่ยตั้งอยู่ devant la poste ก็คืออยู่หน้าที่ทำการไปรษณีย์นะฮะหรือง่ายๆ devant Big C ไปเลยก็ได้นะถ้าเกิดว่าสมมติห้างนั้นมันดังมาก เราเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้ว เราไม่ต้องเติมคำว่า le magasin ไปข้างหน้า Big C ก็ได้นะหรือเราจะเติมก็ได้ devant le magasin Big C ก็ไม่ผิด หรือ devant Big C เป็นที่รู้กันอยู่แล้วก็ไม่ผิดนะครับ devant Big C devant Lotus devant Makro นะได้หมดนะครับ ต่อมาทีนี้ถ้าเราจะบอกนะอย่างมันมีประโยคที่ว่าเนี่ย Mon appartement se situe à peu près à 10 minutes à pied.
À peu près à 10 minutes à pied อันนี้ก็แปลว่า à peu près คือโดยประมาณนะ10 นาทีเดินไปนะก็คือจากเนี่ยจากที่พูดเนี่ยบอกประมาณเดินไปประมาณ 10 นาทีนะ à peu près à 10 minutes à pied นะครับหรือนะบอก à peu près à 200 mètres du parc à peu près à 200 mètres du parc ก็คือประมาณ 200 เมตรจาก parc ก็คือสวนสาธารณะนะครับนะแต่วิธีการที่จะพูดนะครับจากนะประมาณกี่ร้อยเมตรจากไหนนะครับ à peu près à 200 mètres du parc du magasin de l'école ก็ได้นะครับ หรืออ่ะเราจะใช้ entre จุดจุด et ก็ได้นะครับ เช่นนะ mon appartement est entre le parc et l'hôpital. Mon appartement est entre le parc et l'hôpital นะก็คืออยู่ระหว่างอะไรและอะไร อันนี้คือ entre le parc et l'hôpital ก็คืออยู่ระหว่าง le parc สวนสาธารณะ et และ l'hôpital ก็คือโรงพยาบาลนะครับ หรือ mon appartement est situé entre le marché et l'école. Entre le marché et l'école ก็คืออยู่ระหว่างตลาดและโรงเรียนนะครับนะต่อมานะวิธีการพูดอีกอันหนึ่ง à quelques pas de l'école. À quelques pas de l'école อย่างเช่น mon appartement se trouve à quelques pas de l'école ก็คืออพาร์ตเมนต์ของฉันเนี่ยตั้งอยู่ à quelques pas แปลว่าแค่ไม่สองสามก้าวจาก de แล้วก็ l'école จากโรงเรียนก็คืออยู่ใกล้มากนะฮะก็คือใช้เวลาเดินนะไม่กี่ก้าวก็ถึงแบบนี้นะ à quelques pas de อะไรนะครับนะอาจจะบอกว่าเช่นสองสามก้าวจากตลาดคือไม่ไกลจากตลาด à quelques pas du marché สะพานดำแบบนี้ก็ได้ à quelques pas du marché ศรีนครแบบนี้นะครับนะ à quelques pas de l'hôtel, à quelques pas de Big C ก็ได้นะครับนะหรือนะครับอีกประโยคนึงอีกอันหนึ่ง un peu à l'extérieur de la ville. Un peu à l'extérieur de la ville นะครับ l'extérieur แปลว่าด้านนอกก็คืออยู่เหมือนกับอยู่นอกเมืองมาเล็กน้อย un peu แปลว่าเล็กน้อย un peu à l'extérieur คืออยู่ข้างนอกเล็กน้อย de la ville จากเมืองนะอาจจะบอกเนี่ย mon appartement se situe un peu à l'extérieur de la ville นะครับนะก็คือตั้งอยู่แบบออกไปนอกเมืองเล็กน้อยนะครับนะ นะและอันสุดท้ายนะครับ à côté de นะครับ à côté de ก็แปลว่าอยู่ติดกับอะไรนะครับนะเช่น mon appartement est situé à côté du magasin นะก็คืออพาร์ตเมนต์ของฉันตั้งอยู่ติดกับห้างสรรพสินค้านะครับนะหรือ à côté de la rivière นะครับก็คืออยู่ติดกับแม่น้ำหรือ à côté de l'école ก็คืออยู่ติดกับโรงเรียนนั่นเองนะครับนะก็เหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของคำบุพบทหรือ les prépositions นะครับในการที่จะอธิบายนะครับถึง localisation ตำแหน่งที่ตั้งต่างๆนะครับก็คือเนี่ยสรุปว่า <coughs> นะครับ <coughs> ประโยคในการที่จะบอกเนี่ยเราต้องมีประธานก็คือสถานที่ตรงนั้น <coughs> แล้วก็ verbe ใช่ไหมครับ se trouve se situe est situé แล้วก็ est แล้วก็ตามด้วยคำบุพบทต่างๆนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอย่างนะครับการcomment expliquer la localisation d'un lieu นะครับนะฮะนะในวันนี้นักเรียนก็คงจะ <coughs> นะได้เรียนรู้ไปนะพอสมควรละนะครับคราวนี้ avant de dire au revoir ก่อนที่จะกล่าวลากันไปนะครูก็มีนะ une citation นะมีคำคมนะคำที่ให้กำลังใจนะครับนะมาฝากนักเรียนด้วยนะครับ ก็คือคำนี้นะประโยคนี้ Il faut toujours viser la lune car même en cas d'échec on atterrit dans les étoiles. เอาใหม่นะครับ Il faut toujours viser la lune car même en cas d'échec on atterrit dans les étoiles. ก็คือเขาบอกว่านะ il faut ก็คือเราควรที่จะต้อง toujours เสมอ viser la lune viser viser ปกติแปลว่าเล็งยิง เล็งยิง la lune ก็คือพระจันทร์นะแล้วก็ car car ตัวนี้แปลว่าเพราะว่า car นี่มีสองคำสองความหมายนะ car แปลว่ารถยนต์ก็ได้ car แปลว่าเพราะว่าก็ได้ อันนี้จะแปลว่าเพราะว่า car même en cas d'échec นะครับen cas d'échec ก็คือแปลว่า in case of échec ก็คือความล้มเหลวนะครับ en cas de เนี่ยแปลว่า in case of คือในกรณีที่หรือในกรณีของ échec ความล้มเหลวก็คือเพราะว่าแม้ว่าเราจะมีเหตุให้ล้มเหลวอะนะ on atterrit dans les étoiles on atterrit dans les étoiles เราก็ atterrit verbe atterrir แปลว่าลงจอด landing นะครับ เราก็ได้ลงจอด dans les étoiles ในดวงดาวทั้งหลาย อันนี้มันหมายความว่ายังไง ประโยคนี้นะครับ ก็นะคนสมัยก่อนเนี่ย la lune พระจันทร์มันอยู่ข้างบนมันสูงมากใช่ไหมครับ มันเป็นสิ่งที่เราเอื้อมไม่ถึงใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นก็คือมันเหมือนกับเปรียบเป็นเหมือนกับจุดหมายปลายทางที่มันไกลมาก มันเอื้อมไปไม่ถึง แต่เขาบอกว่า il faut toujours viser la lune แต่เราต้องตั้งเป้าหมายไว้ให้ไกลให้สูงไว้เสมอ Car เพราะว่า même en cas d'échec แม้ว่าเราจะประสบเหตุให้ล้มเหลวเราไปไม่ถึงก็ตาม แต่ว่า on atterrit dans les étoiles เนี่ยก็จะหมายความว่าแต่เราก็นะได้ไปอยู่บนดาวนะดวงอื่นๆ ก็คือเราได้พยายามและเดินทางออกจากจุดจุดเดิมของเราแล้ว นั่นก็คือเราได้ก้าวหน้าขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็อันนี้นะครับนะก็เอาฝากกันไว้นะครับนะสำหรับนักเรียนที่กำลังพยายามตั้งใจอ่านหนังสือ อาจจะมีความท้อแท้บ้าง แต่ว่านะเราอย่างที่บอกนะเราต้องมีความพยายามเพื่อที่ว่าเราจะก้าวออกมาจากจุดจุดเดิมของเราให้ได้นะครับ ก็สำหรับครูก็นะมีในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ merci beaucoup et au revoir, au revoir.